ในตอนนี้ เราจะมาดูเกี่ยวกับตาราง เริ่มต้น เรามาดูความสัมพันธ์ของตารางกันก่อน มาเริ่มต้นที่ตาราง Product จะประกอบด้วย PDID แล้วก็ Product ID แล้วก็ PD Name จะเป็นชื่อ PD Price จะเป็นราคา PD Type จะเป็นกลุ่มหลัก PD Subtype จะเป็นกลุ่มย่อย State Type จะเป็น สถานะ เช่นร้อนเย็นปั่นหรือไม่มี ทั้ง 3 ตัวนี้ทั้ง PD Type Subtype และ State Type จะ เก็บเป็นรหัสตัวเลข ดังนั้นจึงต้องสร้างตารางอีก 3 อันก็คือ Main Type Subtype State Type เพื่อที่จะเก็บเป็น รายชื่อ ตารางถัดไป Product Receipt จะเก็บ Product ID แล้วก็จะเก็บรหัสวัตถุดิบ ก็คือ raw ID แล้วก็จำนวน ตารางถัดไป จะเป็น raw material จะเป็น วัตถุดิบ นะก็จะมีชื่อมีหน่วย แล้วก็มีจำนวน 100% แล้วก็จะมี จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่จะ alarm แจ้งเตือน ตารางถัดไป in raw จะมี วันที่นำวัตถุดิบเข้านะแล้วก็รหัสวัตถุดิบ จำนวนแล้วก็ราคา จำนวนเงินที่ใช้ ทางซ้าย จะเป็นเกี่ยวกับการขายก็คือตาราง Sales Detail จะเก็บ PDID ก็จะเป็น รหัสของสินค้า เก็บจำนวน แล้วก็ PD Add ID จะเก็บ ส่วนเพิ่ม ของสินค้าแล้วก็ เป็นวันที่ ตารางถัดไปตาราง PD Add จะเก็บ เป็นชื่อ แล้วก็เก็บราคา ตารางทั้งหมดก็มี เท่าที่เห็นเท่านี้ เริ่มต้นมาดูตาราง Product ก็จะมี Product ID แล้วก็ จะมี PDID Product ID นะฮะโดยใช้รหัส 3 ตัวแรก เป็นกลุ่มของสินค้า ตามที่เราต้องการนะฮะในนี้จะเป็น มีตั้งแต่ 001 ถึง 012 12 ชนิดสินค้าย่อย PD name จะเป็นชื่อ PD price จะเป็นราคา PD type จะเป็นรหัส ของกลุ่มหลัก PD subtype จะเป็นรหัสของกลุ่มย่อย State type จะเป็นสถานะร้อนเย็นปั่น เรามาดูในมุมมองออกแบบกัน PDID จะเป็นตัวเลขอัตโนมัติ Product ID จะเป็นข้อความสั้น PD name ก็จะเป็นข้อความสั้น PD price จะเป็นสกุลเงิน PD type จะเป็นตัวเลข PD subtype จะเป็นตัวเลข State type จะเป็นตัวเลข ต่อไป จะเป็น กลุ่มหลัก ก็คือตารางเมนไทป์ จะมีอยู่ 6 กลุ่มหลัก ก็จะมีน้ำมีฟาสต์ฟู้ดมีสเต็กมีแจ่วฮ้อนมีย่างเนยมีโทสต์ เรามาดูมุมมองออกแบบ ก็มี M type name ตัวนี้ใช้เป็นข้อความสั้น มีสั้นๆแค่นี้ แต่วันนี้มาดู Subtype Subtype มี 12 ชนิดนะฮะมีกาแฟ มีนมโซดา นะฮะ ตามนี้ เรามาดูมุมมองออกแบบกัน ก็ มี2ช่อง Subtype ID จะเป็นตัวเลขอัตโนมัติ ส่วน S type name จะเป็นข้อความสั้น ตารางถัดไป State type ก็จะมี1ก็คือไม่มีสถานะ อันที่2ก็จะเป็นร้อน อันที่3ก็จะเป็นเย็น อันที่4ก็จะเป็นปั่น นะดูมุมมองออกแบบ ก็ตัว State ID จะเป็นตัวเลขอัตโนมัติ State Name ตัวนี้จะเป็นข้อความสั้น ต่อไปมาดู ตัว วัตถุดิบ ตารางวัตถุดิบ ก็จะมี เป็น raw name จะเป็นชื่อ อันนี้ก็จะเป็นหน่วย อันนี้ก็จะเป็น <coughs> จำนวน 100 ที่จะเป็น 100% แล้วก็อันนี้เปอร์เซ็นต์ ที่เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเตือนเมื่อ วัตถุดิบต่ำกว่า 20% เรามาดูมุมมองออกแบบกัน Raw ID จะเป็นตัวเลขอัตโนมัติ Raw name จะเป็นข้อความสั้น หน่วยจะเป็นข้อความสั้น Full meter จะเป็นตัวเลข ตัวเลขที่บอกถึงจำนวน 100% เช่น ผงกาแฟ 1,000 กรัม ก็ให้คิดเป็น 100% เปอร์เซ็นต์ alarm ตัวนี้จะเป็นตัวเลข เปอร์เซ็นต์ต่ำสุด เพื่อให้เตือนสีแดงเมื่อวัตถุดิบต่ำกว่านี้ อันนี้ raw material ตารางถัดไปตาราง in raw เป็นนำเข้าวัตถุดิบ ก็จะมี วันที่ แล้วก็รหัสของวัตถุดิบ จำนวนแล้วก็ราคา เรามาดูตารางออกแบบ In raw ID เป็นตัวเลขอัตโนมัติ In date เป็น วันที่ raw ID เป็นตัวเลข แล้วก็อันนี้เป็นจำนวนนี่เป็นสกุลเงิน ตารางถัดไป ตาราง Sale Detail เป็นตารางที่เก็บรายการ ขาย จะประกอบด้วย PDID เป็นรหัสสินค้า จำนวน PSID เป็นรหัสส่วนเพิ่ม แล้วก็วันที่ ID จะเป็นตัวเลขอัตโนมัติ PDID ตัวนี้จะเป็นตัวเลข แล้วก็ จำนวนเป็นตัวเลข PSID เป็นตัวเลข Due date เป็นวันที่ แล้วก็ตารางถัดไปก็คือ PS PDS ก็จะมีชื่อแล้วก็มีราคา ชื่อก็จะมีเช่น เพิ่มน้ำผึ้ง เพิ่มวิปครีม เพิ่มช็อตกาแฟ เพิ่มมัทฉะ หรือไม่เพิ่มอะไร PS ID เป็นตัวเลขอัตโนมัติ PDS name อันนี้จะเป็นข้อความสั้น PDS price จะเป็นสกุลเงิน ทั้งหมดนี้คือตารางที่ใช้อยู่ในโปรแกรมนี้